ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนนะคะ วันนี้ยายก็จะพา FC มาดู อยู่แก้ง แก้งใกล้บ้านเราเนาะ นี่ยายกำลังเดินมา ที่ยายเคยมาซ่อนสมัยที่ยายอยู่ค่ะ แก้งบ้านเรา โห นี่ป่ารกรุงรัง ไม่มีใครมาเสียหญ้าให้เลยเนาะ ยายจะพา FC มาเบิ่งนะ น้ำเยอะมากค่ะ ที่ยายเคยมาซ่อนสมัย มีกุ้ง มีปลา มีอะไรเยอะแยะ แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้ว โอ้โห ว้าว มันจะลงไปได้ไหมเนี่ย ฮะ โอ้โห น้ำอันนี้ไหลมานี่เลยเนาะ อันนี้ไหลลงมานี่เลย พังพินาศหมดเลย น้ำไหลหลาก โอ้ อยู่นู่นเลย โอ้ ไปหมดแล้ว แถวขี้ดินขี้ดอน ขยะ ขยะ ขยะไปหมดเลย ไม่มีแล้วค่ะ อ๋อ แล้วพอมันแห้งนะ ลงไปนี่ไม่ได้ค่ะ ลื่นดู มีแต่โคลนตม ไม่ได้เลยนะ น้ำลึก เดินไปนี่ขลาดหัวแตกเลยนะ เราอย่าไปเลยนะ ผู้เฒ่านะ ต้องใส่เท้าที่มันจับตะไคร่น้ำนะ ถ้าไม่ใส่ หกล้มแน่นอน น้ำไม่น่าจะเยอะนะ แต่มันก็เยอะ น้ำมันมา มันยังไม่แห้ง ถ้าฝนตกมาอีกบัดนี้ยิ่งเยอะน้ำ แก้งค่ะ เขาเรียกว่าแก้งอะไรเนาะ แก้งหัวคุณเขาเรียก ชาวบ้านกกอกเขาจะเรียกว่าแก้งหัวคุณค่ะ สวยไหมคะ เอฟซี นี่ข้างล่างนะ นี่ข้างล่างนะ ที่ยายเคยมาหากุ้ง อันนี้ก็ข้างบน ขยะนี่มาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็หันมาทางนี้ก็ภูเหล็กไฟ นี่บรรยากาศแน่นอนเลยค่ะ อยู่บนภูเหล็กไฟแน่นอน สวยงามนะ ถ้าตอนเย็นนี้ถ้าเราออกมาถ่ายคลิปยามเย็นนี้จะมองเห็นชัด เพราะมันไม่มีแดดค่ะ เอฟซี แดดไม่บังตาเรานะ ภูเหล็กไฟของเรา เหตุเกิดจากภูเหล็กไฟ เรามาดูน้ำกันต่อดีกว่า น้ำมันขุ่น ปลาก็ขึ้นมาไข่ค่ะ ปลาขึ้นไปไข่ถึงบนนู้น บนนู้น มันก็ขึ้นไปตามไร่ตามนาคนนะ ถึงเวลาปลาลงก็หน้าอะไร ข้าวมานค่ะ ข้าวออก ข้าวจะเป็นดอก เวลาข้าวเป็นดอกค่ะ ปลาก็จะลง ลงลี่ ลงไซ ลงต้อน ลงอะไรนะ ถ้าใครมีอันดักก็จะได้ดักเอาปลา ค่ะ ประมาณนี้ ดูน้ำแล้วเนาะ แล้วก็เดินขึ้นไป ดูแล้วเราก็เดินขึ้นไปต่อ บรรยากาศยามแลง ตอนเย็นๆ แดดร่มลงตก หญ้านี่เขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะ เวลาคนไปโดนมันจะยุบเลยนะ เขาเรียกหญ้าอะไรเนี่ย นี่ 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 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวยายโดนนะ น่ะ เห็นไหม น่ะ น่ะ นี่ เดี๋ยวยายเอานี่ น่ะ เห็นไหมนี่ นั่น น่ะ น่ะ ทำไมมันยุบอ่ะ <laughs> มันยุบเอาเองเลยนะ นั่น นั่น เห็นไหม FC เขาเรียกหญ้าอีหยังวะ มันนี่ มันยุบเองเลย งงอ่ะ งงมาก คะนารกไม่ตัดคะนา ให้มันแปน อันนี้ติดแล้วอะ รถยายอยู่นู่น พรุ่งนี้เขาก็จะมาดำอันนี้นะ เขาก็จะมาดำไฮ่นี่ มื้อนี้ได้สองไฮ่มั้ง ไฮ่นี้ โอ้ ยังบ่เสร็จเลยนั่น ไร่นี้ยังไม่เสร็จเลย รถยาย เดินไป เขาดำนาได้สามไฮ่บ่มื้อนี้ กล้ามันยังอ่อนๆ อยู่ มันก็เลย มันตายได้ กล้าอ่อนมันจะตายนะคะ จริง กล้าอ่อนเราต้องให้เอากล้าใหญ่ๆ กล้านี้ยังอ่อน นี่ อ่ะ นี่ค่ะ กล้าอ่อนมันจะตายนะ นี่ เห็นไหม เพราะรากมันไม่แข็งแรง เห็นไหม นี่จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้กล้าโตก่อนค่ะ กล้าอ่อน ถ้ากล้าอ่อนจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ตาย เราต้องมาแซมอีก เพราะฉะนั้นยายถึงบอกว่ากล้ายังไม่ยาว กล้ายังไม่แก่ เรารอให้กล้าแก่ก่อนถึงจะมาดำของยายนะ กล้าไม่แก่ก็เป็นแบบนี้ค่ะ FC เบิ่งเลยนี่ตัวอย่างมันไม่ดีค่ะ ยิ่งไม่มีน้ำยิ่ง โอ้โห ไม่ได้ โอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย